นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมขอบคุณที่ซื้อบัตรมาดูพวกเรานะครับผมรับอ่ารู้สึกว่าทุกคนได้รับความสนุกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับก็ดีใจครับที่ทุกคนลุกขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าลุกขึ้นมาโดดลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาร้องเพลงตามรู้สึกดีใจมากๆเลยครับครั้งนี้ที่ได้มาครับก็นี่แหละพยายามจะหาได้ใหม่ๆมาให้ทุกคนดูดูดูกันนะครับผมแล้วก็ ครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยครับวันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าไม่มีเป็นโออิชิชากุซ่าโซดานะครับผมขอเสียงดังๆให้โออิชิหน่อยครับ ขอบคุณมากครับก็เชื่อว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอกที่เราจะเจอกันใช่ไหม ก็ รอติดตามนะครับว่า พวกเราทุกคนนะครับจะไปเล่นที่ไหนต่อนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ครับ ครับผม ครับ ก็เอ่อครั้งนี้เป็นหนึ่งใน ครั้งที่ผมดีใจมากๆนะที่ได้มาเป็นหนึ่งในส่วนร่วมของเอ่อ Musicon ครั้งนี้เพราะว่าคนดูสุดยอดมากตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ โหดีใจมากๆครับที่ได้กลับมาที่กัมพูชาอีกรอบนะครับแล้วก็เอ่อดีใจที่ได้มาร่วมงานกับเอ่อพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในนี้ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่เคยร่วมงานด้วยมาก่อนบางคนก็เคยร่วมงานมาด้วยแล้วซึ่งอยากร่วมงานกับหลายๆคนแล้วผมเชื่อว่า เอ่อหลายๆคนใน GMMTV เนี่ยมีมีความสามารถอีกเยอะครับก็อยากให้ทุกคนรอ support เด็กใหม่ๆหรือว่าเอ่ออาจจะมีคนที่มีความสามารถใน GMMTV อาจจะมา Musicon ครั้งหน้าก็เอ่อฝากพวกเขาด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางเอ่อ GMMTV ครับแล้วก็โออิชิชากุซ่านะครับเอ่อที่ได้เรามาเจอกันในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ทรงจำนิดหนึ่งได้ไหมฮะ อ่า เชิญที่ตากล้องเลยก็ได้ครับ ครับผม
โอเค
อ่าตรงไหนดี
อ่า อ่า ยังไงต่อครับโค้ชโค้ช
โอเค เหนื่อยกันหรือยังเนี่ย โหเสียงเหนื่อยมากเลยตอนนี้ ยังไม่เหนื่อยใช่ไหม อ่า พี่ๆครับเพื่อนๆครับ
ครับผม
เรามาจบ Musicon ไปด้วยความสนุกดีกว่าครับผม
อ่า
เพลงต่อไป
อ่า
Friends with Benefit ครับผม
Let's go.